ด้วยการนำน้ำมันนะครับนิดเดียวนะครับเติมเอาน้ำมันเข้าไปใส่เข้าไปในหม้อเนี่ยแล้วเราก็เอาสามเกลอเราที่เราตำไว้นะครับ เครื่องจะเยอะหน่อยนะครับถึงอร่อย เดี๋ยวเราผัดน้ำมันให้ตัวสามเกลออีสานของเราเนี่ย มันหอมนิดนึงนะครับ เมื่อหอมเครื่องแกงแล้วนะครับเราก็จะนำ ตัวเนื้อไก่เนี่ย ที่เราล้างไว้สะอาดแล้วนะครับสะเด็ดน้ำใส่เข้าไปผัดครับ ไก่นะครับ ไม่ค่อยได้ทำนะครับอาหารเมนูที่เป็นไก่เนี่ย ไก่ในภาษาเวียดนามเนี่ยเราออกเสียงว่ากา กาแปลว่าไก่นะครับแต่ถ้าเนื้อไก่เนี่ยเราก็จะเติมคำว่าถิดเข้าไปก็เป็นเนื้อไก่นะครับถิดกา แปลว่าเนื้อไก่นะครับในภาษาเวียดนามอ่ะทีนี้ เคล็ดลับนะครับเราเติมเกลือเข้าไปนิดนึงฮะ แล้วเราก็คั่วให้เครื่องเนี่ยเขารัดกับตัวเนื้อไก่เนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับหอมนะครับโคนต้นหอมเนี่ยเข้าไปแล้วก็เอาใบมะกรูดเข้าไป นะครับเอาใบมะกรูดเข้าไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราเติมน้ำปลาร้านะครับเข้าไปผัดเลย เราก็จะเติมลูกโดดลงไป นะแล้วเราค่อยใส่ผักนะครับแล้วเราค่อยปรุงรสเขา อีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องปรุงไม่เยอะนะครับเราจะเน้นน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็อาหารอีสานเนี่ยเราบอกแล้วว่าเราขาดผงชูรสไม่ได้นะครับ ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปก่อน นั้นก็จะเป็น โคนของ นี่ครับ โคนของกวางตุ้งนะครับต้นกวางตุ้งเนี่ยเราใส่เข้าไป เราก็ผัดไปนิดนึง มะเขืออันนี้ถ้าเป็นมะเขือลายแบบอีสานน่ะจะอร่อยกว่านะครับเราใส่มะเขือเข้าไป ตัวผักนี่เข้าไป สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้นิดนึงนะครับคอยให้เขายุบนะพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติม น้ำนะครับไม่ต้องเยอะนะครับอันนี้น้ำล้างครกนะครับ เติมเข้าไป แล้วเราก็จะเริ่มปรุงเราใช้น้ำปลานะครับ เราใช้น้ำปลาเนาะน้ำปลาดีแล้วก็อาหารอีสานขาดไม่ได้นะครับชูรส นะ เมื่อเราต้มเข้าไปสักครู่นะครับเขาได้ลักษณะประมาณนี้แล้วเนี่ยเราก็จะใส่ ต้นหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผักชีลาว สูตรนี้เราไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะครับ เพราะว่าใส่ข้าวคั่วแล้วเนี่ยเขาจะเซ็งไวนะครับ เราไม่ใส่ข้าวคั่วนะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะใส่ข้าวเบือด้วยก็ได้นะครับ ถ้าคนอีสานเนี่ยก็จะรู้จักข้าวเบือ แต่สูตรเราเนี่ยไม่ใส่นะครับ เพราะว่าใส่แล้วมันจะเซ็งไว นะครับ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มความเหนียว ครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ เผื่ออุ่นด้วยนะครับ ผักก็เดี๋ยวอีกนิดนึงให้มะเขือเขาสุก ถ้าเป็นแกงอ่อมสไตล์อีสานจริงๆที่บ้านนะครับ ก็จะน้ำน้อยๆแบบนี้แหละ จริงๆบางที่เนี่ยน้ำน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ เขาเรียกว่าน้ำเอเจาะ ก็คือน้ำนิดเดียวนะครับ อาหารอีสานเนี่ยเขาก็จะเน้นแบบให้เขาเข้มข้นนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ ความเหนียวนะครับ เติมข้าวเบือเข้าไปนิดนึงได้ หรือว่าจะเป็นข้าวคั่วก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยใช้แป้งมันนะครับ ละลายแป้งมันเข้าไปนิดนึงได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยว จะต้มต่อไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ไปตักใส่ชามนะ เราก็ได้แล้ว